ขอต้อนรับเข้าสู่ MinervaSpiritual นะคะ เราไม่ใช่วิญญาณในร่างมนุษย์ เราคือร่างกายในจิตวิญญาณของพระเจ้านะคะ ทุกๆพลังงานเนี่ยสร้างขึ้นด้วยร่างกายของพระเจ้า ร่างกายของพลังงานแห่งความรักของซอส ของแสงสว่างการกำเนิดทุกสรรพสิ่ง แล้วก็เป็นแสงที่ไม่มีแสงให้เราเห็นเหมือนกับที่เราเข้าใจว่าพระอาทิตย์คืออะไรนะคะ แต่เป็นพลังงานของความรักและการสั่นสะเทือนสูง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราคิดแบบมนุษย์นะคะ เรามองเห็นแค่ตัวเราชีวิตที่เหนื่อยยาก ความทุกข์ เรื่องราวรอบตัว คนรอบข้าง มีจิตที่เป็นกุศล จิตที่เป็นอกุศล ใดๆก็แล้วแต่เวลาที่เรามองด้วยความคับแคบอะค่ะ เราก็จะเห็นแค่การสำแดงของชีวิตรอบตัว แต่เมื่อไหร่ที่เราขยายตัวเองออกไปเป็นส่วนหนึ่งกับจิตวิญญาณของผู้สร้างของพระเจ้าของทุกสรรพสิ่ง เราจะเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดค่ะ เราจะไม่ใช่แค่มนุษย์ที่แบ่งแยกเป็นตัวตน มีตัวเขามีตัวเรา แต่เราจะรู้สึกถึงพลังงานของการควบรวมกับทุกสรรพสิ่ง เราจะรู้สึกยินดีกับผู้คนได้ง่ายมาก เพราะเราก็ไม่ได้ต่างจากเขา เราต่างอยู่ในพลังงานความรักของจิตเดิมแท้ เพียงแค่เราลงมาสำแดงตัวตนในร่างกายในสสาร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดในแบบของวิถีทางที่แบ่งแยกตัวตน อยู่ในมายาและกรอบความคิดอันคับแคบเนี่ย จิตของเราจะโฟกัสได้แค่เรื่องราวในชีวิตกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา แต่เวลาที่เราขยายตัวเองไปสู่การสำแดงของพลังงานจากภายในอะค่ะ เราจะค้นพบถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง เราเมื่อเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งจริงๆ จะไม่มีข้อจำกัดใดๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเคยใช้ชีวิตแบบไหนมาในอดีต ไม่ว่าเราจะเคยประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวใดๆก็ตาม เมื่อเราออกจากขีดจำกัดของตัวตน ไปสู่การหลอมรวมกับศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของจิตวิญญาณ ยิ่งเราพบความเป็นหนึ่งเดียวจากภายใน เรายิ่งรู้สึกถึงอิสรภาพและพลังงานที่ยิ่งใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อว่าตัวเราเป็นแค่ตัวเราอะค่ะ เราก็จะรู้สึกเหนื่อยกับชีวิต เราจะรู้สึกยากลำบากเหลือเกินกับแต่ละอย่างที่เราจะต้องทำ ความสำเร็จกว่าจะได้มา การเปลี่ยนชะตาชีวิตช่างเหนื่อยยากเหลือเกิน แต่เวลาที่เราหลอมรวมกับพลังงานที่บริสุทธิ์และเหนือกว่าร่างกายเนื้อของเราอะค่ะ เราจะรู้สึกได้ว่าพลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สั่นสะเทือนและยิ่งใหญ่มาก และสามารถแปลเปลี่ยนสสารร่างกาย สุขภาพธาตุขันธ์ หรือแม้กระทั่งความสำเร็จต่างๆในชีวิตได้ มันเหมือนเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ใดก็ได้สักองค์หนึ่งนะคะ มีอยู่ในใจใช่ไหมแต่ละคน ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ไม่ปิดกั้นเรื่องพลังงานแห่งการมูเตลูอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเคารพ องค์ไหนมากๆเนี่ย เรารู้สึกได้ว่า พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยนะ แต่เวลาที่เราขยายออกไปมากกว่าพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียว เราจะรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ คอยสนับสนุนเส้นทางในชีวิตของเราเนี่ย มันจะต้องเป็นอะไรที่ง่ายมาก ไปมูหลายวัดนะคะ <laughs> ยิ่งได้พลังงานนะคะได้ความเชื่อเยอะขึ้น แต่เวลาที่เราใช้ชีวิตนะคะ เราไม่ค่อยได้สังเกตเห็นพลังงานที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวตรงเนี้ย เรามักจะคิดว่าเราจะต้องไปขอจากพลังงานไหนก่อน เราจึงจะได้รับ เราต้องไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไหนก่อน เราจึงจะได้พลังแห่งความเชื่อ แต่เวลาที่เราเปลี่ยนพลังงานนั้นกลับเข้าหาข้างใน จิตวิญญาณเดิมแท้ของตัวเองอะค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานธรรมชาติพลังงานของจักรวาลเนี้ย ไม่ได้ต่างกันกับพลังงานภายในที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายของมนุษย์ทุกคน ดังนั้นเวลาที่เรามองทุกอย่างเป็นคลื่นพลังงานและการสรรสร้างเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าอนุภาคในตัวเราเนี่ย มันยิ่งใหญ่มาก ไม่ได้ต่างนะคะกับจักรวาลและการขับเคลื่อนของดวงดาวไม่ได้ต่างจากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ เพราะว่าพลังงานเหล่านั้นล้วนเกิดจากพลังงานของมนุษย์ที่ใส่ความศรัทธา ใส่ความเชื่อถือ ใส่พลังงานแห่งความเป็นไปได้ เวลาที่มนุษย์หลายๆคนนะคะมาอยู่รวมกันแล้วอธิษฐาน ด้วยจิตที่ตั้งมั่น ด้วยความรู้สึกว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้ ด้วยความปรารถนาที่แรงกล้าค่ะ สถานที่แห่งนั้นจะเก็บกักพลังงานของจิตวิญญาณ ที่มีความศรัทธามีความเชื่อมั่น มีพลังงานแห่งการสำแดง อยู่ภายในนั้นนะคะ ดังนั้นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแค่เดินเข้าไปก็รู้สึกแบบอูพลังงานมาแล้วจะมงลงมีความรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตฉันแบบฉันจะได้รับในสิ่งที่ฉันขอพรแน่ๆแต่เราไม่เคยทำตัวเองอะค่ะ ให้สัมผัสถึงพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ข้างในตัวเรา พลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์นั้นสั่นสะเทือนความเชื่อ มากแค่ไหน พลังงานย่อมไหลไปสู่การสรรสร้างได้มากเท่านั้น แน่นอนว่าเรามักจะมีขีดจำกัดจากการมองกายเนื้อและการ มองไม่เห็นเรื่องของพลังงานนะคะ แต่เชื่อไหมว่าถึงแม้ร่างกายนี้ค่ะมันจะถูกจำกัดใน รูปแบบของมิติที่สามพลังงานที่ค่อนข้างจะ สัมผัสถึงจิตเดิมแท้ได้ยาก แต่ว่าเราสามารถสัมผัสถึงมันได้ เราสามารถรู้สึกจากข้างในได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนพลังงานของคุณจากการมองแค่ชีวิตนี้คือมนุษย์ ตนหนึ่งในโลกใบนี้ ลองขยายออกไปอะค่ะ เป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ ส่วนหนึ่งกับผู้คน ส่วนหนึ่งกับสรรพสัตว์ ส่วนหนึ่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรักและเคารพ คุณจะรู้สึกว่าพลังงานทั้งหมดนั้น ไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย เวลาที่คุณอธิษฐานด้วยจิตตั้งมั่นอะไรก็ตามอะค่ะ ก่อนที่จะไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันต้องเริ่มขึ้น ในจิตของคุณก่อน มันต้องเป็นความเชื่อที่คุณใส่พลังงาน และไว้วางใจในการอธิษฐานก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะนำพลังงานนั้นนะคะ มาอวยพรให้กับเรา เคยเห็นไหมคะ เวลาที่ ใครขอพรนะคะ กับพระในบ้าน กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วพลังงานเนี่ย มันสร้างให้เขาประสบความสำเร็จ ถ้าหากเราใส่ความรัก ความเชื่อ ความไว้วางใจ ใน สิ่งที่เราอธิษฐานนะคะ มันก็จะเป็นพลังงานเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราไม่ใช่วิญญาณในร่างมนุษย์นะคะ เราคือร่างกายที่อยู่ในการสรรสร้างของจิตวิญญาณพระเจ้า พระผู้สร้างสร้างร่างกายนี้มาเพื่อให้เราเล่นอย่างสมบูรณ์พร้อมที่สุด และก็ปิดกั้นพลังงานเดิมแท้ในจิตอันเป็นหนึ่งเดียว เอาไว้อย่างมากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถที่จะเชื่อใจตัวเองและไว้วางใจสิ่งที่มันเป็นพลังงานในตัวเราอะค่ะ เราลองใช้ พลังงานแบบเดียวกันกับตอนที่เราไปมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือดู สั่นสะเทือนความเชื่อในตัวเราเอง แล้วอธิษฐานออกไป ด้วยความไว้วางใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งกับ ผู้สร้าง เราเป็นส่วนหนึ่งกับ พระเจ้าในตัวเราเอง เราจะรู้สึกถึงอิสระนะคะในการเป็นผู้สรรสร้าง ในการค้นพบพระเจ้าในตัวเอง ในการค้นพบความเป็นไปได้ โดยที่ไม่ต้องเคลื่อนร่างกายนะคะ ไปหาสถานที่ หรือการสะสมพลังงานที่อื่น เพียงแต่เราจะต้องฝึกนะคะ ให้มันคุ้นชิน และเพียงพอสำหรับการสั่นสะเทือนจากข้างใน ดังนั้นอย่างแรกที่จะเป็นบล็อกขวางกั้นตัวคุณนะคะ สิ่งแรกก็คือคุณคิดว่าคุณเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง แค่คิดก็จบแล้วนะคะ <laughs> ชีวิต พลังงานก็จะเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งอะค่ะ ที่สั่นสะเทือนได้แค่ความรู้สึกว่าเราขาดแคลนอยู่ เรายังต้องร้องขอจากที่อื่นอยู่ แต่เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณพบพระเจ้าในตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ในตัวคุณ พลังงานของผู้คนที่ประสบความสำเร็จอยู่ในตัวคุณ คุณจะสั่นสะเทือนได้มากกว่า แค่ตัวคุณคนเดียวเท่านั้น คุณจะรู้สึกเหมือนคุณมีสรรพชีวิตสรรพสิ่ง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างหลังคุณจำนวนมากมายนะคะ ที่ รอที่จะอวยพรให้กับคุณ แล้วเมื่อคุณพบอิสรภาพนะคะที่ได้พบพระเจ้าภายในเนี่ย คุณจะรู้สึกได้ถึงอิสระในการดำเนินชีวิต คุณจะรู้สึกได้ถึงความสนุกในการมีร่างกายนี้และการเรียนรู้ที่จะกลับคืนสู่ตัวตนเดิมแท้ไปทีละนิดนะคะ ดังนั้นเส้นทางเนี้ย เมื่อเราค้นพบตัวเองแล้วอะค่ะ เราจะพบว่า ขีดจำกัดที่มายาหลอกเราไว้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวจริงของเรา มันเป็นแค่บททดสอบที่ให้เราเรียนรู้จัก การเป็นมนุษย์และการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆในตัวตนของมิติมายาไปสู่ การเป็นหนึ่งเดียวกับ ทุกสรรพสิ่งนะคะ อย่างแท้จริง ดังนั้นขอให้ทุกคนนะคะ ค้นพบตัวเองนะคะ แล้วก็ค้นพบพระเจ้าในตัวคุณนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าอิสรภาพที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในค่ะ สวัสดีค่ะ